พี่น้องอสสสมครับ สิ้นเดือนมิถุนายนแล้วนะครับพี่น้องต้องรีบส่งรายงานนะครับวันนี้หมอชาติมาแจ้งนะครับว่า เมื่อท่านส่งรายงานเดือนมิถุนายนแล้วค่าป่วยการจะเข้าในเดือนกรกฎาคมจะเข้าวันที่เท่าไหร่ กรมบัญชีกลางแจ้งแล้วนะครับหมอชาติเข้าไปเปิดในเว็บกรมบัญชีกลางครับ เงินจะโอนในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งก็เป็นไปตามตาราง การจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางนะครับ ซึ่งจะจ่ายในช่วงกลางๆเดือนของทุกเดือนเลยนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยอย่าลืมส่งรายงานให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์และกฎระเบียบนะครับเพื่อที่ค่าป่วยการ จะโอนเข้าบัญชีพี่น้องนะครับได้ตรงตามกำหนดและ รับอีก หนึ่งพัน บาทไม่กี่เดือนครับ เดือนตุลาคมนี้ก็จะรับ สองพัน บาทครับฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ